วันนี้เรามา Day 2 Wedding นะครับ วันนี้เราจะมีแขกกันเยอะเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าบางท่านเพิ่งลงเครื่องบินมานะครับ แล้วก็จะมีแขกที่ประจำอยู่เห็นไหมครับ เด็กๆเล่นมาเล่นน้ำกันแล้ว วันนี้เปิดจากุซี่เต็มนะครับ เพราะเมื่อวานบางจุดไม่ได้เปิดมันเสียนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นแขกแล้วเลี้ยงตอนเย็นนะครับ เราจะเปลี่ยนเวทีละจากเวทีเมื่อกี้นี้เป็นเวทีเมื่อวานเป็นเวทีข้างนอกนะ ตอนนี้มาเป็นเวที กลางนี้นะครับ เพราะว่าแล้วก็พรุ่งนี้เป็น last day วันสุดท้ายนะ ตัวนี้ก็จะมีอาหารแบบอินเดียสองแบบนะครับ แบบตัวนี้คืออาหารเมนูธรรมดานะ แล้วก็จะมีอาหารของอินดิสคืออาหารอินเดียนะ แล้วกลางวันวันนี้จะมี full party นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ร้อนเขาหลังจากทานข้าวเสร็จเขาก็พักเล่นน้ำกันเขาปล่อยเล่นน้ำกันนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดมาว่ายน้ำกันแล้ว นี่คือ หลังเวทีนะครับ เขาไว้ถ่ายรูปนะครับ ผมว่าเพราะว่าเป็นฉากที่สวยมากเลย คือมาจากตรงนู้นเห็นไหมนี่เห็นไหมครับว่า วันนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับเชอราตันเปลี่ยนเป็นงานเลี้ยงรับรองเนี่ยครับ สวยจัดสวยเป็นทีมนะครับ นี่ ถ้าเด็กสวนกุหลาบมานี่จะชอบมากเลยนะครับ ชมพู ฟ้าเนี่ยครับ นะ นี่นะ เราก็จะมาธีมนี้นี่เขาแจกกันหมดเลยนะเนี่ยดิ เราดูสิน่ารักมากเลยอ่ะเขาทำกันเนี่ย นี่ มีปั๊มด้วย เห็นไหมครับ น้องเขาพี่เขาปั๊มเนี่ยปั๊มสดๆเลย มีที่ตอกไหมพี่ มีใช่ไหม ที่ตอกแบบนี้ป๊อก ไม่ได้เอามาใช่ไหมครับอ๋อ เพราะบางคนนะครับ อย่างผมเองผมชอบสนจะมีที่ตอก คือมันจะมีป๊อกแล้วก็ตอกป๊อกนึงมันเป็นรูเลย
โอเคครับเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ครับ
ขอบคุณครับ เนี่ยสวยมากมากเลย แม่ นี่ แล้วเราก็มาดูนี่ หน้างานเขาโอ้โห ผมถือว่าสวยมากเลยนะ นี่ธีมฝั่งนี้สังเกตนะฝั่งนี้เป็นของอินเดียนะครับ จะเป็นอาหารอินเดีย ถ้าเป็นอาหารธรรมดาอยู่ฝั่งด้านนู้นนี่เห็นไหม แล้วก็มีถ่ายรูปเมากันปีนกันแบบเนี้ยสนุกสนานกัน เนี่ยโอ้โหเขาทำสวยเนาะ นี่คือช่างภาพกันนะครับ เราเล่นโดรนเล่นอะไรกันก็เนี่ยคือสวยเนาะ เห็นไหมดูสภาพข้างในนี่เป็นลานเบียร์กันได้สนุกสนานกันเลย นี่ร้านนี้สนุกสนานกันเลยครับเนี่ย ยังไม่หายเมาเลยแต่ละคนเนี่ยสนุกสนานกัน นะครับ ก็นี่คือธีมเอาไว้ถ่ายรูปนะครับเพราะกลางคืนนี้จะสวยมากเลยนะครับ ดู packaging แบบเนี้ยโอ้โหคือ จะดูดีมากเลยอ่ะ เนี่ยไหมนี่พวกนี้คือช่างภาพนะครับ ช่างภาพเข้ามาเองนะครับ เหมามากันเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็นี่ เมื่อคืนนี้ก็สนุกสนานกันนะครับ เนี่ยแบบนี้หมดขวดกันเลยครับ ไม่รู้หมดไปกี่ขวดเนาะ ตามสบายพี่ตามสบาย นี่โอ้โหเมื่อคืนกันเนี่ยไหมวอดก้านี่หมดขวด หมดไปหลายขวดแล้วเมื่อคืนนี้สนั่นสวัย แล้วก็นี่ ลานกลางเลย ตรงนี้เป็นดีเจแนนกัน กลางเวทีตรงนี้เอาไว้พูดกันเนาะ โหเพราะถือว่าสวยงามมากเลยดูสิ เขาจัดกันแบบเนี้ย นะ แต่เดี๋ยวเราไปโดดน้ำกันดีกว่า ไปเล่นน้ำกันละ นะครับ เราก็ไปเล่นน้ำกันละเราก็นี่ จัดกันมาแบบนี้กันมาเนี่ยนี่ นี่กันมาวิ่งมาแบบนี้ นี่เห็นไหมโอ้โหถือว่าสวยมาก นี่ organizer นะเห็นคนจัดงานละ ที่นี่เป็น organizer อินเดียนะครับแล้วคนอินเดียมาจัดงานอินเดียเลยนะครับคือเขาพูดภาษาไทยได้เขาทำอะไรได้นะครับจัดงานรับ wedding อย่างเดียวเลยเห็นไหมถือว่าดีเนี่ย นี่ ถือว่าสวยงามมากๆเลยเนี่ยเขาจัดกันโหมีพัดด้วยเพราะว่ามันร้อน มันร้อนเนี่ยเขาจัดเรียบร้อยสวยงามมากๆเลย นี่คือเห็นไหมโอ้ นี่เราก็นี่ธีมงานสวยงามมากเลยฮะ นะครับเขาเริ่มว่ายน้ำกันแล้วแต่ละคนนี่เพราะว่า กลางวันนี้มันร้อน ผมจะเปลี่ยนชุดแล้วจะโดดน้ำแล้วครับ ก็ประมาณแบบนี้ นี่คือบางท่านก็จะว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนี่ เราก็จะมีปากป้ายเห็นไหมครับ นี่ สปามาดิด massage ด้วยโอ้ยมีนวดด้วยนะครับ สำคัญครับคน5 นาทีนี่ ตอนนี้คือจัดงานตอนกลางคืนนะ คนนี้คืองานคือฝั่งนั้นนี่คือบุฟเฟ่ของโรงแรมนะครับจะแยกฝั่งกันฝั่งทั้งโรงแรมแล้วก็ฝั่งทั้ง ของอินเดียนะครับเราก็จะนั่งกันตรงนี้นะครับนี่ ไม่มีนวดนะครับเรานั่งกันเองนะนู่นคุณนายอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวดูหน้าหาดกันหน้าหาดเขาเก็บไหมเพราะเมื่อคืนนี้ สงานวันไหวเลยนะครับ อยู่กันเกือบ midnight กัน นะครับเราก็ นี่คือเขาว่ายน้ำอะไรกันเลยเราไปฝั่งนู้นกันเนี่ย สนุกสนานกัน นี่คือหน้าหาดแล้วโอ้เขาเคลียร์พื้นที่หมดแล้วแต่เสาไม่เก็บไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีจัดงานวันมะรืนอีกนะครับ ก็คือเรามานั่งถ่ายกันตรงนี้แล้วโอ้โหสามมันไหวเฮ้ยตอนเช้านี้ลมเย็นเนาะ แต่แดดแรงไปนิดนึงผม สู้ไม่ไหวจริงๆยอมแพ้นะครับ แดดแรงแสบ เนี่ย เมื่อคืนก็ ตรงนี้ก็แหละ อยู่กันสนุกสนานนะครับเพราะว่า คนอินเดียนี้เขาถือว่าการแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่อั้นด้วยนะครับผมใช้คำว่าไม่อั้นเลยดีกว่า นะครับเพราะว่า แต่งงานผมท่าทางผมจะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้เราไปสัมภาษณ์กันพาดนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่มาคนละเมืองนะครับเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ มาคนละเมืองครับ เพราะว่าดูจากลักษณะเป็น คนละเมืองกันครับ อาจจะเป็นคนใหญ่ทั้งคู่ใหญ่ของแต่ละเมืองมาเจอกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดดีกว่า ร้อนแล้วไม่เอา กลับนี่คือบรรยากาศ ความสวยงามของที่นี่เนอะ คลาสสิกมากนะ เรามาที่นี่แต่ตอน สร้างใหม่ ๆ เลยนะ จนที่นี่เด็กๆโตกันหมดแล้วอะครับ แอบถ่ายด้วยแอบถ่ายแอบถ่าย อุ้ยเห็นใครมานอนอยู่ตรงนู้นด้วยคนหนึ่งว้ายไปแล้วนะ เราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนสวัสดีครับ